ครับ ต้นน้อยๆก็ค่อยๆกรีดครับ ค่อยกรีด สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม สวัสดีผู้ติดตามครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สวนยางไร่ธัชชานนท์เหมือนเดิม <coughs> เสียงก็เป็น เท่ๆเลยมื้อนี้ รู้สึกจะเป็นหวัด กรีดยางเหมือนเช่นเคยแล้วครับผม คลิปนี้ก็กรีดยางคือเก่า สายแล้วครับมื้อนี้ก็ ช่วง กลางเดือนแล้วเนาะ กลางเดือนมกราคมครับ วันที่สิบหก สิบเจ็ดแหละ หวยออกมื้อนี้แหละครับหวยออกมื้อนี้แหละ <laughs> ขอทุกท่านโชคดีครับมันหมานครับ <laughs> ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนครับผม กรีดยางกันต่อครับผม สายละ กรีดตั้งแต่ดึกแล้วครับ ยังไม่เสร็จเลย ดึงเส้นนะครับ เห็นนะ เหนียวพร้อม อีกหัวครับ ไปบางๆครับ ช่วงนี้ใบยางก็ร่วงแล้วครับ ร่วงเป็นบางส่วนนะ บางส่วนก็ยังเหลืออยู่ บางต้นก็ยังเขียวเต็มต้นอยู่ เดี๋ยวน้ำพันบ่ ครับ ต้นน้อยๆก็ค่อยๆกรีดครับ กรีดฟ้ามันอาจจะบาดก็ได้ อาจจะบาดแกนไม้ ต่อครับ ช่วงนี้อากาศ จะว่าเย็นก็เย็นนะครับ กลางคืนนี่ กลางคืนเย็นปกติครับ เช้านี่หนาวเลยล่ะ เช้าหนาว กลางคืนเย็นเช้าหนาว กลางเว้นร้อน <laughs> กลางวันนี่ ช่วงเช้านี่ก็ ยังพอ เย็นอยู่ครับ ช่วงนี้ก็เย็นอยู่ บ่ายโมงบ่ายสองครับ ร้อนครับบัดที่นี่ บ่ายโมงบ่ายสองจะร้อน เมืองนาด้วงมีสามฤดูพี่น้องเอ้ยในมือเดียว ตอนดึกๆกลางคืนนี่ก็เย็นๆครับ กรีดยางก็พอไปอยู่ ใส่เสื้อกันหนาว เสื้อแขนสั้นสองตัวกัน กันหนาวอีกตัวหนึ่ง <laughs> กรีดยางครับ อืม น้ำพุ่งจากเลย นี่คือว่าขึ้นหนึ่งสี ทำไมไม่ลงถ้วยไปนู่น พอเช้าอากาศตอนเช้านี่หนาวเลยนะครับ ช่วงตีห้าหกโมงเจ็ดโมงตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วยังเย็นๆด้วยครับ นี่ครับต้นเล็กๆก็ค่อยๆกรีดครับ กรีดมืออีกแล้ว ถ้าทำแรงอาจจะบาดแกนไม้ได้ มันก็ออกครับมันออกได้แล้วครับมันต้นน้อยเนาะ เต็มแล้วครับ โอ้ยเฮียถึงจะความ อยาก อยากเลย เวลาดึงลิ้นให้ดึงจากดึงจาก ข้างล่างครับ กระบอกข้อง ช้อนลิ้นไว้น้ำนะ กันหลุดครับ ถ้าหลุดมาแล้วมันจะโดนมือ อ่านี่นั่นหยดแต่ ก็เต็มถ้วยแล้วซุ้มหนึ่ง สายแล้ว อากาศอุ่นขึ้นแล้ว อ๋อครับ ครับเริ่มมันแล้วแกะยางมา ต้นยางสวยๆ จิกหัวครับ จิกเข้าไป เป็นน้ำยางแล้วครับ ตามเลยครับทีนี้ก็ เบียดมาเลยครับ เนื้อเยื่อจะเริญเนาะ ลงมาจิกตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ ยางจะไหลดีเป็นว่า อาจารย์หลายๆท่านสอนมา ครับผม โอ้โห โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ สิ้นสุดแล้วครับ จบแล้วเสร็จแล้วครับผม <laughs> ขอบคุณทุกท่านครับผมสำหรับทุกๆการรับชมนะครับเนาะสำหรับกำลังใจที่กลับมารับชมคลิปครับผม ชื่นชอบคลิปกรีดยางคลิปที่ชาวสวนยางก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับอย่าลืมกระดิ่งนะครับเนาะ เพื่อรับ การแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ใช้เวลาพอสมควรแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม